ได้ไหม อ่ะอันนี้ลงใช่ไหม
พี่น้องทุกท่านครับผมไม่ใช่เป็นคนเรื่องมากไม่ใช่อะไรนะครับ แต่เพื่อความ โอเคในการที่ออกภาพขึ้นถ่ายโซเชียลนะครับ เราต้องทำตามประกาศของทางรัฐบาลนะครับ ก็คือว่าให้มีการเว้นระยะห่างทางสังคมนะครับ แล้วเป็นมาตรการที่ทางกระทรวงเน้นหนักนะครับผม ทีนี้ ท่านมอบทุนการศึกษานะครับ
สวัสดีค่ะ สุคันธา Channel นะคะ วันนี้ลุงมามอบลุงกับทีมทนายตั้มนะคะ จะมอบทุนการศึกษาให้ เด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านคลองทุเรียนนะคะ ซึ่งก็ได้รับบริจาคจากสายยูทูบเบอร์ทุกคนที่นี่นะคะ ก็ร่วมบริจาคทำ เป็นทุนการศึกษาตามแรงจิตศรัทธานะคะ มอบให้ทุกคนคนละ100 200 500สุคันธาก็ได้มอบทุนให้แก่เด็กด้วยจำนวน2ทุนเป็น 1,000 บาทนะคะ ถ้าเป็นบาสายทำสายบุญแบบนี้สุคันธาก็จะชอบอยู่ค่ะ ชอบทำบุญอยู่แล้วนะคะ เราได้มาเราก็แบ่งปันไป ยิ่งให้ยิ่งได้นะคะ วันนี้ ได้มาทำบุญร่วมกับทีมทนายตั้มและลุงพลนะคะ จะถ่ายภาพบรรยากาศให้ดูค่ะ นี่เด็กๆกำลัง รับมอบทุนนะคะ ให้ดูบรรยากาศนะคะ ขอจบคลิปสั้นๆไว้เพียงแค่นี้กราบขอบพระคุณค่ะ ติดตามช่องสุคันธา Channel กดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจให้สุคันธาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ